สวัสดีครับ ทักทายเพื่อนๆทุกคนนะครับ มื้อนี้ก็มาตกปลาครับ วันเสาร์ครับ เป็นวันหยุดครับบ่ได้เฮ็ดงานครับ ก็เลยมาตกปลาครับ อยู่หมายคลองธรรมชาติครับ เพื่อนๆทุกคนครับ อันนี้ก็คือเฮ็ดการผสมเหยื่อครับ เหยื่อเทวดาครับ อาทิตย์ก่อนพุ่นก็ได้หลายอยู่ครับ อาทิตย์นี้จักสิได้บ่ได้มาลุ้นกันครับ เพราะว่าน้ำเย็นอากาศเย็นมันปลาจักสิกินเหยื่อบ่กินเหยื่อครับ นี่ครับ ผสมแล้วแล้วก็ปั่นตะกร้อครับ นี่ เตรียมคันเบ็ดเลยครับ อาทิตย์ที่แล้วก็ได้หลายโลอยู่ครับ เดี๋ยวมาลุ้นอาทิตย์นี้ครับสิได้จักโตครับ แบตโทรศัพท์ก็สิเบิดครับ <laughs> นี่ครับตะกร้อตกหน้าดินครับ เอาไปลงน้ำเลยครับ เบ็ดมีอยู่3ขั้นครับเพื่อนๆทุกคนครับ นี่ครับ ตะกร้อตกหน้าดินก็ประมาณนี้ครับ เอาเบ็ดลงน้ำแล้วก็สิมากินข้าวครับเพื่อนๆทุกคนครับ มากินข้าวนำกันเด้อเพื่อนๆทุกคนครับ นี่ครับหมูแดดเดียวทอดครับกับข้าวเหนียวครับ เอาเบ็ดลงเรียบร้อยแล้วครับ กินข้าวจักหน่อยก่อนครับ พอได้มีแห้ง เพื่อได้ปลาตัวใหญ่ครับ จะได้มีแห้งวัดปลาครับ <laughs> แซ่บๆนำกันเด้อเพื่อนๆทุกคนครับ อ้าวเสียงสวรรค์มาแล้วครับ เสียงกระดิ่งครับ สิ่งที่รอคอยครับ นี่แหละครับสิเป็นปลาหยังก็มาลุ้นกันครับเพื่อนๆทุกคนครับ กินข้าวได้สองคำหนึ่งครับ เสียงสวรรค์เสียงกระดิ่งกระดังขึ้นมาเลยครับ นี่แหละครับเหยื่อเทวดาครับของแท้ แบตโทรศัพท์ก็กำลังสิเบิดครับ แต้มแรกครับ แต้มแรกครับกำลังขาวใสสวยๆครับนี่ครับหวานเจี๊ยบ นี่ครับ หมานบ่หมานเนี่ย ตัวใหญ่ๆ บ่ได้จับนำเขาเด้อครับ ปลาใสครับ ปลากระแตบหรือว่าปลาคาบคลองครับ นี่ครับ หวานเจี๊ยบครับ นิ่งเลยครับ